เฮ้ยวันนี้เหนื่อยชะมัดเลย เอาเนอะช่วงนี้งานมันเยอะไปหน่อยอ่ะก็ต้องทำใจเลยนะแต่เงินเดือนก็น้อยด้วยเอ้ยเป็นจริงๆโอ้ฉันเข้าใจดีอยู่แล้วแหละ อ่ะโอ้ตอนนี้มีเคสเข้ามาแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ว้าวเหมือนมีคนจับคนร้ายได้แล้วสินะแต่ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนฉันได้ทราบข่าวประวัติของฆาตกรคนนี้มาฆาตกรคนนี้เป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมมาก และไม่ปราณีใครเมื่อเจอหน้าและสบตาเขา แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจับตัวเขาได้แล้วเราต้องไปสอบปากคำกับเขาดีกว่าเราจะได้เชื่อใจดีกว่าและให้ประชาชนปลอดภัยด้วยเพื่อน อืมได้สิแต่ฉันไม่รับประกันนะว่านายจะโดนอะไรหรือเปล่าจากเขานะ เอาล่ะแม่สาวน้อยไหนมาคุยกับฉันก่อนดิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะเธอ เจ๋ยฉันไม่ได้เป็นคนทำอ่ะฉันก็เชื่อฉันสิ ฉันไม่ได้เป็นคนร้ายนะ แต่ฉันเป็นคนเป็นคนเห็นเหตุการณ์
แม่คุณอย่ามาโกหกกันเลยดีกว่า เขาแจ้งบอกว่าคุณเป็นคนฆาตกรรมนะต่อหน้าคนเลยนะ
แต่ฉันจะไม่ทำมันทำจริงๆเนี่ยมึงนี่มันโง่จริงๆนะเนี่ย
ฉันเข้าใจที่หนูพูดมาเลยนะแต่ตอนเนี้ย หลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วแหละเขาตรวจสอบแล้วว่า หนูเป็นคนทำ จงยอมรับกรรมซะดีๆเถอะนะ
หนูสารภาพก็ได้ หนูเป็นคนทำ หนูเพิ่งหลุดออกจากโรงพยาบาลบ้ามา อยู่ในห้องดับจิต แต่หนูไม่อยากอยู่ หนูทำใจไม่ได้ก็เห็นคน หนูเลยไปฆ่าแม่งเลยแม่งให้ตายไปดีกว่า
ไหนอีหนูบอกมาเส ว่าหนูไปทำอะไรมา
หนูไปฆาตกรรมคนมาค่ะ แต่เสียงมึงอะไรของมึงเนี่ย
โอเค ฉันสรุปได้แล้วนะ เอาให้ไปเร็วๆดีกว่า หนูจะโดนจำคุก 133,000 1 ล้านปีนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะบร
ฮะ แค่ฆ่าคนเดียว มึงจะให้กูติดไปโหตายเหรอ โอ้เซ็งชะมัดเลย